ครับผมก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ช่องเบลลายไทยครับผม พระโบราณของเก่าสะสมครับมาในรอบเช้านะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อครับผม 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ครับชื่อบัญชีสุชาติลูกอินนะครับ พระนี้ผมบอกเลยว่า มีมาแบบ ใหม่ๆเรื่อยๆครับเก่าๆครับ มีมาเรื่อยๆนะครับก็ รับชมได้เลยครับ รายการที่1วันนี้ครับผมมานำเสนอครับเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่เนาะเป็นวันเสาร์เนาะวันนี้เป็นวันพักผ่อนผ่อนคลายครับผมก็จะลงสายนิดนึงครับพี่เนาะ ครับ รายการนี้ผม ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับพี่ เป็นรายการที่1ครับนี่คือหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับเป็นออกปี40ครับใครชอบพระแท้พระใหม่ๆแล้วก็พระดูง่ายๆครับก็ปิดได้เลยครับพี่รายการนี้ผมขอที่150 บาทครับเป็นรายการที่1ครับนำไปใช้ได้เลยนะครับแบบนี้ให้ลูกให้หลานคล้องเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ หลวงปู่ เหรียญใหม่ๆอะไรหลวงปู่ก็มีประสบการณ์นะครับ ปู่เงินนะครับ เป็นรายการที่1ครับแบ่งปันกันได้ครับพี่ ต่อไปเป็น รายการที่2ครับมาเป็นเหรียญหายากครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อสวัสดิ์ครับ หลวงพ่อสวัสดิ์จังหวัดพิจิตรนะครับก็ดงเจริญ เหรียญนี้เป็นเหรียญหายากครับปี07ครับเหรียญรุ่นแรกเลยครับ นี่นะครับก็รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่เป็นรายการที่2ครับดูครับเลี่ยมแบบโบราณด้วยครับแล้วพระเนี่ย ดูง่ายเหลือเกินครับพี่ เป็นพระพื้นที่ที่ยอดนิยมนะครับดูครับปี07ครับพี่ วัดห้วยร่วมครับรุ่นแรกเลยครับ ดูนะครับ หลังจากภาพออกมาไม่กี่วันนะครับ2 ปีภาพถ่ายหลวงปู่เนี่ยอยู่กับผมแล้วตอนนี้นะครับเป็นภาพถ่ายรุ่นแรกเลยครับหลวงปู่สวัสดิ์ครับ พื้นที่นิยมเล่นมากครับ ก็ รายการนี้นำมาแบ่งปันพี่ฟรี300 บาทครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อสวัสดิ์ นี่ครับ ดูนะครับเป็นพระปั๊มรุ่นแรกครับหลวงพ่อสวัสดิ์ครับ มาเป็นหลวงพ่อพรหมเลยครับแต่เป็นหลวงพ่อสวัสดิ์ครับดูง่ายครับพี่แท้ดูง่ายเลยครับรายการนี้ผมขอที่300 บาทเท่ากันครับพี่เป็นพระพื้นที่เนาะพี่เนาะ เกจิดังอีกท่านหนึ่งครับก็ หลวงพ่อสวัสดิ์ครับ รายการต่อไปเป็นซุ้มกอกำแพงเพชรเนื้อจัดเก่าครับ ใครชอบสไตล์นี้ปิดได้เลยครับพี่นี่คือซุ้มกอ เนื้อออกสีเทาแบบนี้หายากครับพี่นานๆเจอนานๆมาครับรายการนี้300 บาทครับ เป็นรายการที่4นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับพี่ดูครับเป็นเนื้อชินตะกั่วครับดูครับคราบกุยังเหนียวแน่นครับนี่คือพระลพบุรีหูยานนะครับ ใครชอบลพบุรีหูยานสภาพไม่ได้ล้างครับ แบบนี้เลยนะครับก็เป็นเนื้อชินตะกั่วครับสนิมแดงขึ้น ไหลๆนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับพี่ ส่วนใหญ่ตะกั่วเนี่ยสนิมแดงชอบขึ้นนะครับไม่รู้เป็นไรครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่ สภาพสวยเดิมผมบอกเลยว่าถ้าปัดเอาคราบน้ำออกเนี่ยนะคราบดินคราบอะไรออกเนี่ยค่อยๆใช้แปรงปัดนะพระองค์นี้สวยมากครับพี่ เป็นรายการที่5ครับต่อไปเป็นรายการที่6นะครับมาเป็น พระปิดตาผมไม่สามารถแกะได้ครับเนื่องจากเจ้าของเนี่ยเขาหยอดกาวไว้นะครับก็ ติดแน่นเลยครับพี่แกะไม่ออกครับ ก็เลยให้ดูความเก่าได้เท่านี้นะครับก็ดูทะลุกรอบไปเลยครับพี่เนาะ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับเป็นปิดตายันยุ่งครับ เนื้อมันมากครับพี่ มีประหลอดขึ้นทั้งองค์ครับ น่าจะเป็นเนื้อ ชินตะกั่วนะครับดูให้ดีครับ เป็นรายการที่6ครับต่อไปเป็นรายการที่7ครับมาเป็นผงสุพรรณครับพี่ มาเรื่อยๆมาเรียงๆครับผงสุพรรณนี่ผมมีมาเรื่อยครับดูครับ เนื้อจัดๆแบบนี้ครับก็แบบนี้ตัดแบบนี้อาจจะเป็นยอดโถครับพี่ดูครับ ตัดตรงแบบนี้นะครับผงสุพรรณครับ นี่ครับรายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ <coughs> รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูนะนี่คือซุ้มกอองค์เก่าองค์สวยด้วยนะครับ ธรรมชาติเดิมเหลือเกินครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับพี่ นี่ครับ FC ท่านใดชอบเนื้อแบบแก่งๆ แบบเขาเรียกว่าเนื้อออกศิลาแลงครับปิดได้เลยพี่ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่8นะ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับ ที่9เป็นหลวงพ่อเงินครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับใครชอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ฐานหนาหน้ายิ้มครับดูครับฐานหนานะครับ หน้ายิ้มแล้วก็เนื้อจัดๆเก่าๆแบบนี้ครับมีตะเข็บข้างนี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ก็ผมขอที่500 บาทครับเบามากครับ เป็นรายการที่9ครับเป็นรายการที่10นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตามาเลยครับ เท่ากันครับพี่500 บาทนะครับ วันนี้คือน้องกิ่งมาด้วยนะครับก็เตรียมไปล่าสมบัติกันนะครับ นี่ครับ นักล่าสมบัติหน้าแดงครับ ไม่ใช่เลือดฝาดนะยุงกัด <laughs> เอา เบอร์10เนาะหลวงพ่อเงินต่อไป11เป็นพระรอดลำพูนครับ องค์นี้สวยมากครับพี่500 บาทนะครับสวยจริงๆครับคราบกุยังอยู่ครับเนื้อแก่งจัดเหนียวแน่นมากครับดูครับ ใครชอบพระแบบนี้พี่ปิดได้เลยครับนี่คือพระ รอดลำพูนพิมพ์สวยครับ ออกเนื้อส้มเลยครับรายการต่อไปเป็น หลวงพ่อช้อยนะครับดูครับ วัดบ้านตาลพิจิตรครับเนี่ยจังหวัดพิจิตรเป็นเหรียญปี0กว่านะครับ05นะครับแบบนี้นะ ผมขอที่300 บาทครับพี่ วัดบ้านช้อยเขาเล่นกันนะครับพื้นที่ครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญร5ร6ครับดูครับ วชิรวุฒินะครับก็ช้างสามเสียนครับมาเรื่อยๆครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่เป็นเนื้อเงิน925นิ่งๆครับ รับประกันเนื้อเงินทุกกรณีครับแล้วก็รับประกันแท้ด้วยนะครับ พระแท้ก็คือแท้ครับพี่ แบบนี้ผมดูได้ครับอันไหนพอตัดสินใจได้เนี่ยผมเอาเลยนะครับเพราะว่าฝึกรับประกันด้วยครับ เมื่อก่อนนี้ผมขายพระอย่างเดียวผมไม่ได้ขายประกันครับเดี๋ยวนี้เริ่มปรับเปลี่ยนครับพี่มาจากขายพระนี่มา เปิดพระแบบประกันบ้างนะพี่เนาะ รายการนี้เป็นหลวงปู่เขียนวัดสำนักขุนเนนครับพี่ดูครับ เนื้อจัดมากครับก็ปี16ครับใครชอบรายการนี้300 บาทครับพี่พระแท้ดูง่ายนะครับ มีโค้ดด้วยครับ รายการต่อไปเป็นสมเด็จพี่ดูครับองค์นี้สวยมาก พระองค์นี้สวยจริงๆนะครับ มาให้ทันนะครับพี่ดูครับออกเนื้อฟักทองเลยครับ มาเป็นสังขยาฟักทองเลยครับดูครับ แล้วมวลสารเพียบครับหนอนด้นปูไต่เนี่ยธรรมชาติเดิมจริงๆซะด้วยนะพี่ คือรายการนี้สวยมากๆจริงๆครับ ใครชอบนะพี่ ใครชอบผมขอที่500 บาทครับ เป็นพระเก่านะครับ ไม่ค่อยมีนะพี่นานๆมาครับสีนี้นะ ไม่ค่อยเจอด้วยนะครับบอกเลยครับ มาเป็นขนมตาลเลยนะครับดูครับ ออกเหลืองดอกจำปีครับ เป็นรายการที่15ครับต่อไป16เป็นพระรอดลำพูนครับเผื่อองค์แรกพลาดเนาะพี่เนาะองค์นี้ยังอยู่ครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่เป็นพระรอดลำพูนเนื้อจัดเก่าครับดูครับ พระนี่เนื้อแก่งมากนะพี่ผมลองอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ดูนะอันนี้เป็นโลหะนะ พี่ไม่ต้องกลัวแตกนะพระแบบนี้นะครับอายุเป็นพันปีแล้วครับยังเก่งก็แค่บินครับพี่ เป็นรายการที่16ต่อไป17นะครับ17จับมาแล้วก็ขึ้นมาเลยครับปี50หรือ40นะครับน่าจะ40นะครับก็ หิรัญญาราม นี่ครับเป็น จอบหลวงพ่อเงินครับใครชอบแบบนี้ครับปิดได้เลยพี่150 บาทครับ พระแบบนี้ผมมีเยอะนะเดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์ครับ คนเราชอบสไตล์การเล่นพระนี่ไม่เหมือนกันนะพี่ผมบอกเลยบางคนชอบพระใหม่ก็มีนะพระผมแต่ช่องผมเป็นพระเก่าเขาก็เลื่อนผ่านครับพี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องผสมผสานครับพี่เนาะเหรียญนี้คือดูง่ายเลยครับพี่ นี่คือหลวงปู่มั่นครับอาจารย์มั่นครับก็ ผมขอที่500 บาทครับเหรียญนี้ดูง่ายจริงๆครับพี่ สภาพใช้ศึกครับแต่ว่าเป็นพระบ้านๆจริงๆดูใบหน้าใบตาครับพี่ เส้นขนแมววิ่งออกมาจากตาเห็นไหมพี่ แล้วก็ดูครับมีเส้นขนแมวที่แขนที่มือครับนี่คือพระ ถูกพิมพ์ดูถูกตำหนิดูจุดครับต่างๆดูนะครับ แบบนี้เลยครับพี่ ใครชอบนะครับเรียนเชิญนะพี่องค์นี้เป็นทางเลือกครับ500 บาทเป็นรายการที่18ครับต่อไปเป็น19ครับพี่19เป็นขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวครับเขาเลี่ยมแบบโบราณไว้แบบนี้เลยครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทนะพี่บอกเลยว่าเป็นขุนแผนพายคู่ หายากนะครับไม่ค่อยเจอนะพี่ วันนี้มีของฝากไม่ได้ฝากครับแต่ของฝากไม่มีนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับเป็นรายการที่19ครับต่อไปเป็นรายการที่20นะพี่ดูครับนี่คือหลวงปู่ทวดครับ เขาเรียกว่าอะไรปีนังปี07ครับพี่ก็องค์สุดท้ายครับพี่ยังอยู่กับผมนะที่ผมบอกว่าองค์นี้สวยที่สุดครับ คือมีผิวไฟอะไรสวยที่สุดแล้วผมจะเก็บไว้ครับยังอยู่ครับพี่ รายการนี้ผมนำมาแบ่ง PFC เลยครับ700 บาทครับ นี่นะครับ เป็นปี07นะครับพระแท้ดูง่ายนะพี่นำไปใช้ได้เลยครับ ใครชอบพี่ปิดได้เลยครับ07ครับพี่ ช้างให้นะครับ เป็นรายการที่20ครับต่อไปเป็น21ครับดู พี่ดูนางพญาองค์นี้ครับองค์นี้ก็สวยนะครับน่ารักครับ ใครชอบนะครับนางแบบนี้ก็ปิดได้เลยนะครับพี่ ผมขอที่300 บาทครับดูมวลสารครับพี่ เขาเรียกว่าเม็ดแร่เม็ดกรวดครับต้องมีครับเขาดูเม็ดตรงนี้กันครับพี่ นางพญานะครับดูแบบนี้เลยครับ เขาเรียกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายนะพี่เนาะ ทรายสมัยนั้นเนี่ยจะค่อนข้างหยาบครับสมัยใหม่เนี่ยจะเป็นเม็ดละเอียดครับพี่ สมัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่า หยาบๆครับเพราะว่าการเวลาเนี่ยทำให้ทรายฟุ้งได้นะครับ คือคำว่าฟุ้งในที่นี้ก็คือว่า เหมือนน้ำมันไปทดแทนครับพี่อย่าง เงี้ยมีรอยฟุ้งๆแบบนี้ครับอย่างหลวงพ่อปานพี่ดูครับฟุ้งด้านหลังนี่ฟุ้งมากครับหลวงพ่อปานเนื่องจากมวลดินไม่แน่นครับเป็นดินขุยปูครับ ก็ทำให้ฟุ้งครับซุ้มกออะไรพวกพระเนื้อดินอะไรต่างๆก็มีการฟุ้งเหมือนกันครับ นี่คือธรรมชาติครับพี่รายการนี้ผมขอที่300 บาทครับ เป็นรายการที่22ครับ ต่อไปเป็น23นะครับ23เป็น ขุนแผนนี่ครับ ตัดเดี่ยวเลยพี่ไม่ได้ตัดนะเป็นขุนแผนเดี่ยวเลยทรงพลพิมพ์ใหญ่นะครับดูครับ รายการนี้ขอที่400 บาทครับ เห็นเนื้อแบบนี้นี่เก่านะครับพี่ไม่ใช่พระใหม่นะครับ ดูให้ดีนะครับ เก่าเลยนะครับใครชอบพระเก่า พี่มาเลยครับ นี่ครับมาได้เลยครับ ของเก่าครับพี่ก็ รายการนี้23กับ400 บาทต่อไปเป็น24นะครับดูครับ นี่มีพระด้านหลังเป็นขี่ไก่ชินราชด้านหลังมีขี่ไก่ครับ400 บาทครับพี่แปลกๆครับเนื้อจัดมากนะครับ ใช้คำว่าเนื้อจัดมากเลยครับพี่ดูครับ แม่ มันมากครับ พระเก่าธรรมชาติเดิมครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญ นานๆมาครับพี่เหรียญนี้ครับผมขอที่400 บาทนะครับ ไม่มีอะไรเลยด้านหลังโล่งครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับไม่รู้ว่าพศไหนด้วยแต่รู้ว่าเก่าลึกครับ400 บาทครับ รายการต่อไปครับเป็น เนนจิวมาแล้วครับดูครับ องค์เล็กองค์จิ๋วครับนี่ครับ เขาเรียกว่าท่ากระดานพระกุแล้วเนี่ยพี่แต่ว่าองค์เล็กครับเหมือนพิจิตรไม่ข้าวเม่าเราเลยครับนี่ ของเขานี่ก็เกตคดนะครับแต่ว่าของเขาไม่ใช่พระพิจิตรครับเป็น พระ ท่ากระดานนะพี่เนาะจังหวัดไหนผมไม่ค่อยแน่ใจนะ น่าจะกาญจนบุรีหรือเปล่านะครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญ9เศียรนะครับดูครับ9ราชการดูให้ดีนะครับ9มหาราชนะครับดูครับ1415ครับ9มหาราชนะครับด้านหลังนี่9เกจิด้วยครับ ดูครับ โอ้โหแต่ละองค์นี่ ไม่ธรรมดาแต่ละองค์ครับนี่คือเขาเรียกว่า สังฆราชครับ9ท่านเลยครับแล้วก็9มหาราชครับดูครับ มีพระคุณรามมีพระนเรศวรมีหลายครับ รายการนี้ครบเลยครับพี่300 บาท รายการต่อไปครับเป็นเหรียญครับดูนะครับ เหรียญนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญคมมากนะครับแล้วก็ FC ท่านใดชอบพี่ปิดได้เลยครับไม่ใช่เหรียญเงินนะครับผมบอกแล้วนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่เหรียญเงินเหรียญนี้คือเหรียญกระไหลเงินครับจริงๆเขาเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ นี่คือเหรียญกระไหลเงินนะครับบอกตรงๆเลยครับพี่ เป็นเหรียญทองแดงนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยครับพระสวยด้วยครับของดีครับรายการนี้ผมขอที่900 บาท ใครชอบพี่ปิดได้เลยครับพระแบบนี้ไม่ปิดได้ไงครับดูครับ โอ้โหพี่ดูตาครับตาเป็นตาจมูกเป็นหมูกปากเป็นปากเลยครับดูเส้นคอคมมากตัวหนังสือคมกิ๊บเส้นขนแมวเพียบกาบหมากเต็มครับดูครับ รายการนี้พี่มาให้ทันอย่างเดียวครับผมใช้คำว่ามาให้ทันนะครับนี่คือเหรียญเนื้อทองแดงนะเพราะว่า ผมได้ทำอะไรต้องละเอียดครับนี่ครับ ทองแดงบอกทองแดงเงินบอกเงินครับแบบนี้ถ้าเป็นเงินก็ต้องปล่อยกันหลายๆพันครับ 2,000ขึ้นไปครับแต่ว่าผมได้มาไม่ใช่ของฝากถ้าเป็นของฝากเนี่ยบอกเลยว่า องค์นี้มีประมาณ 3,000 ครับพี่ ผมนำมาฝากราคานี้เบามากครับ องค์นี้หลวงพ่อเงินสภาพใช้ครับคราบดินเบ้ายังอยู่ ใครชอบพระเก่าแบบนี้นะพี่ ปิดได้เลยนะครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทครับ นี่คือพระเก่าจริงนะครับแล้วเลี่ยมเดิมๆจริง เป็นรายการที่29เหรอ แล้วต่อไปเป็นใบครับแบงค์นะครับแบงค์แท้นะครับดูง่ายครับพี่เป็น ภูมิพลกับ นี่ครับก็ร5กับร9นะครับไม่ธรรมดานะครับสองรูปนี้ครับก็ ของราชมายาวนานครับพี่ บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆครับ คนไทยเนี่ยรักมากเลยนะครับแล้วก็ต่างชาติก็รักด้วยนะครับ นี่ครับ ผมนี่บอกเลยว่าสุดดวงใจจริงๆครับ รายการนี้ผม ขอที่300 บาทครับพี่เป็นแบงค์100 บาทนะครับ สะสมได้ครับ รายการต่อไปเป็นรายการปิดท้ายนะพี่นะ ยัง ไม่ปิดท้าย ปิดท้ายด้วยนี่ อันนี้เป็นฮกลกซิ่วไม้แกะครับเป็นไม้สักแกะนะพี่เนาะฮกลกซิ่วนะครับ ไม้แกะ ดูนะครับดูให้ดีครับศิลปะการแกะเนี่ยผมบอกเลยว่าคนจีนแกะแน่นอน ไม่ใช่คนไทยนะแบบนี้ครับ คือเราเห็นได้เลยนะครับว่า ศิลปะการแกะเนี่ยมาแบบจีนครับ ดูครับ ยิ้มล่ามาเลยครับดูครับ อะไรจะสวยขนาดนี้ครับคือเงินทองโชคลาภวาสนาเนี่ยชุดนี้ถ้าใครยังไม่มีนะพี่ผมแนะนำครับแล้วเป็นไม้สักไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็ ผมแนะนำเลยครับชุดนี้900 บาทครับพี่3องค์นี้สวยมากศิลปะดีมากแล้วคนจีนแกะแล้วมีชุดเดียวแล้วงาน handmade ครับพี่ ใครชอบปิดได้เลยครับ นี่นะครับแบบนี้เลยครับพี่ เป็นรายการที่31ต่อไปเป็น32 32เป็นนี้เลยครับพี่ดูครับนี่เป็นสร้อยโบราณเก่าของคุณตานะครับก็ผมได้หลุดมาครับแต่ว่าราคาผมมาเลยผมบอกตรงนะ ผมมา 2,000 ครับรายการนี้ครับผมขอที่ 2,500 นะพี่ กำไรสัก500นะครับก็เดี๋ยวบวกค่าส่งอะไรผมก็ไม่ถึงอยู่แล้วครับ รายการนี้เป็น พี่ดูนะครับนี่คือ เงิน925นิ่งๆเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้คือเงินเลยครับ แล้วมีน้ำหนักด้วยครับแต่ละอันในฟักทองมีน้ำหนักมากไม่ใช่บางๆนะตันหมดเลยครับ สั่งทำมาเนี่ยผมบอกแล้วว่าถ้าไปทำสมัยนี้ครับมีประมาณ 4-5 พันครับ นี่ครับแล้วเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเก่าโบราณ ใครดูของเก่าของโบราณเป็นนะพี่ ผมรับประกันแท้เลยว่าเส้นเนี้ยแท้ทั้งเส้นครับทั้งแท้ทั้งเงินแต่ปลายนี้ไม่ใช่นะอันนี้ผมเอามาใส่เองเอาไว้คล้องพระนะครับ นี่ครับก็ ถ้าไม่ปิดรายการนี้ผมจะคล้องโชว์นะครับสวยเหมือนกัน รายการนี้ไว้ออกงานต่างๆได้ครับพี่ ผมบอกเลยว่า โอ้ถ้าเซียนเห็นไม่เหลือครับพี่ ใครมาก่อนได้ก่อนนะพี่ดูน้ำครับดีมากครับอันนี้คือฟักทองด้วยครับแล้วฟักทองเบญจรงค์หายากครับ5สีครับ1สี2สี3สี4สี5สีครับพี่ดูครับ ดูนะครับเบญจรงค์นะพี่ดูนะครับ ของสวยของงามครับ พลาดได้ไงครับพี่ รายการนี้คล้องคอสวมคอได้เลยครับ 2,500 บาทครับ นี่ครับก็ค่าส่งผมอยู่ประมาณ 50-60 ครับพี่ก็ FC ท่านใดชอบมาได้เลยครับ ปิดได้เลยนะครับ เอาไปคล้องคอเลยน่ารักดีครับพี่ น่ารักมากนะครับ เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ เป็นรายการที่เท่าไหร่นะ
32
32 33อันนี้33ใช่ไหม
32
32 33 33ซุ้มกองไม่มีกระหนกครับพี่ ข้างบินครับ รายการนี้300 บาท โอเค33 34แล้วกันเลขสวยเนาะ34องค์นี้แล้วกันพี่ จับองค์ไหนได้ก็เอาเลยนะครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่เป็นสมเด็จเก่าๆครับ นี่นะครับก็เนื้อแบบนี้ครับ ครับผมก็จบลงครับ EP นี้ครับ ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องผมเนี่ยมาไวไปไวครับ 19 นาทีครับพี่ พระมากมายเหลือเกินครับ30 กว่าองค์นะครับ ก็ ท่านใดยังไม่กดติดตามครับ กดติดตามได้เลยครับพี่ เจอผมเจอโชคดีแล้วครับพี่ ที่เจอผมนะครับ ก็ พบกันใหม่ครับ ช่วงเย็นครับพี่ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ครับ วันนี้ช่วงเช้าหมดเวลาครับพี่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ